เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
ก็เลย ไม่เข้าใจกัน ยังไม่ทันได้คบกันก็ทะเลาะกันแล้ว
พี่พีเอ็มดูน็อต พีเอ็มดูน็อตมันแซวผมเลยพี่มันบอกว่าว่าแล้วทำไมสภาพเอยสภาพอากาศแปรปรวน
อ๋อ
คือจะว่าผมแบบมาเออ ดูช่องทางน็อตเขาทำมันอย่างนี้แหละครับดูครับ
หนาว เมื่อวานเขาไปนั่งอะไรนะหอหอหอ
เฮ้ยพีเอ็ม พีเอ็มแต่ น้องมันบอกจะเลี้ยงตีน้อยนะพี่อย่าลืมนะมันบอกเดี๋ยวมารังสิตปุ๊บเลี้ยงเลยรอบเนี้ย
โอ้ จะปีหนึ่งแล้วนี่หว่าเนี่ย
รอบนี้บอกเลี้ยง
จะครบปีแล้วดิ
โอ้โห ตอนนี้แรงต่ำๆเล่นอย่างกับแรงสูง
ก็เห็นลงสตอรี่กินแม่งแต่หมูกระทะ
เล่นอะไร
ย่างเนยอะไรนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ขอปั่นปั่นได้ป่าววันนี้
<laughs>
ไม่รู้จะปั่นใครแล้ว
ตอนแรงยังแบ่งแรงอยู่เลยครับตอนนี้
นอกจากปั่นกันเอง สวัสดีครับคุณ
เบอร์เบอร์สามนี่ชื่อนุกใช่ไหมครับเอาพี่เอ็ม
พร
ใช่ครับ
บอกไหนไม่ลงไหนบอกไม่ลงตรงนี้แล้วอะไรของพี่เนี่ย
เอ้า กูจะลงสครูอ่ะแล้วมึงกางร่มให้กูทำไมเนี่ย กูจะลงสครูจริงๆเอ้า
อะไรของพี่เนี่ย
หาย จะลงสครูมันกางร่มให้พี่เฉยเลย ไหนๆก็เอาแล้วเอา
ไม่ไหวอะไม่ไหว
เออ
มันบังคับให้เราเป็นฆาตกรที่ต้องฆ่าคนเยอะๆว่ะ ได้
โอเคพี่
โอเค ในเมื่อเลือกอย่างนี้แล้ว ยิงให้หมดเลย
ขวาซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยเพื่อนมันยิงให้ ไอตัวเนี้ยเพื่อนมันยิงให้ลุกขึ้นมาอีกแล้ว น้องสองพี่น้องสองโอ้ยลูกหมดแล้วอ่ะ ตามสักตัว ตามให้หน่อยครับตรงเนี้ย ไม่มีลูกแล้วศูนย์นับศูนย์
เอ๊ะไปทัน มันหายทันหมดเลยแม่ง ปืนมันก็หมดเร็วเกิน
อุ้ยผมโดนโอ้โหเก็บของมองจออยู่พี่ นัดเดียวขานัดเดียวเลือดเต็มขานัดเดียวเลือดเต็มพี่ โอ้โหมันยิงสู้
เฮ้ยโอ้โห
ลูกปืนหมด
หมูกระทะมันอยู่ในสายเลือด
แม่งเอ้ย
พี่เอ็มน้องน็อตบอกว่าหมูกระทะอยู่ในสายเลือดพี่
เออกินโคตรบ่อย
ใช่
ไม่มีแนะนำเลยเอ้ย
ไม่แล้ว
ร้านไหนร้านไหนอร่อยอะไรอย่างงี้ไม่มี
ไม่คือแนะนำว่ามันไม่ใช่เรื่องหลักพี่แต่ตีน้อยก็คือปีนึงแล้วไง
ยังหวังอีกเหรอ ยังหวังจะได้กินอีกเหรอฮะ
โอ้โห
ดูดิ หนีกลับลาดลีไปแล้วไปเรียบร้อยแล้ว เอาเว้ย อ้าวช่วยด้วย ติดอย่าติด
เดี๋ยวเราแก้แค้น
อ้าวมันลอยนี่ว่ะ
เดี๋ยวไปแก้แค้นกัน
ยิงกลางอากาศ นี่แน่
พี่เอทำไมไม่เอาพัดลมไปอยู่อีกฝั่งนึง
สายไฟดิ เดี๋ยวต้องทำสายไฟใหม่
อ๋อ
อ๋อสายไปถึง
อ๋อ
ถ้าจะเจอแบบปั่นๆอ่ะวันนั้นวันไหนผมซุ่มยิง
เบอร์เบอร์สาม เบอร์เบอร์สามนี่ชื่อนุกเหรอครับ
ไอ้นี่อยากรู้
<laughs> พี่ถามไปแล้ว
เอาถามไปแล้วเหรอโอ้โห
ถามแล้วถามอีกคือไม่ใส่ใจแล้วก็
ใช่
อ๋อ
ไม่จำ
เขาเขาอยากคุยกับ
ไม่
ไม่จำอะไรทั้งนั้น
เขาอยากคุยกับคนเฉยๆหรอครับ
ผม ไม่ใช่ผมเขินไงแล้วผมไม่รู้จะถามอะไร
เหมือนเหมือนสมัยก่อนตอนที่ว่า
เขาอยากคุยกับคนนะครับ
มีแฟนใหม่ๆครั้งแรกปะ
แต่ไม่รู้จะ
กินข้าวยังกินข้าวกับอะไร
<laughs>
ถามถูกถามแป๊บนึงถามลืมอีกแล้วกินข้าวยัง กินข้าวกัน
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่กินข้าวยังไอ้แค่ถามอยู่นั่นแหละจนรำคาญน่ะจริงเมื่อก่อนจะจะมีเพื่อนนะทูมันทูอ่ะกดกดดอกจันหาอะไรไม่รู้โทรไปกี่กี่นาทีไม่รู้หลังสี่ทุ่มอ่ะ แล้วอยู่กันเยอะๆเพื่อน
โอ้พี่ใช้โปรเดียวผมอะ
เออไอ้เหี้ย มึงถามอีกแล้วเหรอ
<laughs>
มึงถามอยู่นั่นแหละกินข้าวยังกินกับอะไรเนี่ยมึงมึงไม่ถามมึงไม่ถามกูวะ มึงถามกูเนี่ยกูตอบได้เลยว่ามันกินข้าวกับอะไรเพราะมันตอบหลายรอบแล้ว เอาหนังยางรัด
เฮ้ยแล้วผมกับเบิร์ดผมกับนุกนี่เคยเล่นด้วยกันบ้างเหมือนเคยเล่นด้วยกันใช่ป่ะครับ
ไม่เคยครับ
อ๋อไม่เคย
อยากนี้ครั้งแรกหมดเลยครับ
เคยแอดไปรอบนึงแล้วว่าพี่มาไม่รับ
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ย
ใช่
ผมก็เหมือนกันครับผมก็โดนเขาไม่รับ
<laughs>
ยิงครับโคตรยิง
ไม่ไม่
ผมถึงขั้นต้องทักไปในเพจเลยนะ
โอ้โห
ก็ยังไม่รับอยู่ดี <laughs> ถ้าไม่เปิดห้องนะไม่และและไม่เข้าไปก็คงไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับ
คือ จริงๆแล้วผมกับพี่เอ็มอะชะตาแบบเหมือนจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
วันนั้นต้องขอบคุณไอ้ธานอตไดเมอร์ฟี่เลย
ไม่พี่เอ็ม แต่ผมไม่รู้จริงๆนะว่าพี่เอ็มทักเพจมาหรือว่าผมรู้แล้วผมเมินวะ ผมอ่านแชทพี่ป่ะตอนพี่ทักเพจมา
อ่านดิอ่านแต่ไม่ตอบอ่านแล้วแต่ไม่ตอบ
ไม่ไม่ตอบนี่คือนานแค่ไหนไม่ตอบ
ก็คือ ก็คือทักไปปุ๊บมึงอ่านมึงไม่ตอบมึงก็หายไปเลยนานแค่ไหนอะมึงจะถามอีกนานแค่ไหน
ปะ
ก็คือมันนานเลยอะก็คือมันไม่มีการตอบรับเลยอะ
<laughs> ถึง ก็คือไม่แล้วกว่าเราจะมารู้จักกันนี่คือถึงปีป่ะ
โอ้ย เกือบปีอยู่
ตั้งแต่ทักไปอ่ะ โอ้โหเกือบปีเลยอะ
เกือบปี เกือบปี
ผมว่ามันน่าจะมีผม
นาน
ผมไม่น่าจะยิงขนาดนั้นนะพี่ตอนนั้นนะ
น่าจะงานเยอะงานเยอะงานเยอะ งานเยอะก็ทำทำหลายอย่างด้วย stream ด้วยตัดคลิปอีกโอ้เข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่น่าจะแบบธุระเยอะไงแล้วแบบ ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
มึงนี่ชนทุก
เจ็บทุกกอง
เออ ชนทุกกองเลย พอน้องเขานั่งข้างหลังมึงหน่อยมึงก็กระถาชนนู่นชนนี่ ทักเพจไปตอบไวมากมัมมัมจริงเหรอเมลิน
โอ้
อ๋อเมลินน่ะดิก็เมลินเป็นผู้หญิงเฮ้ยข้างบนมีคน มัมมัมกับพี่เอลงมัมกับพี่เอลงมัมกับพี่เอลงเออเดี๋ยวผมจะวนไปให้มันแบบ
ข้างบนไหนอะพี่
มันอยู่บนไหนพี่
เสียงตีนเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้พี่เอ็ม
ไอ้เหี้ยโคตรเสียงโคตรหลอนเลขควยเกมแม่ง
มั่ว
เกมอย่างมั่ว
พี่เอ็มมั่วจัด
เฮ้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
พี่เอ็มมั่วจัดครับ
พี่ได้ยินเสียงตุบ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 ไอ้เหี้ย
โอ้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเสียงอะไร
ไม่มีอะไม่มีอะ
มัมไปไปไปไม่ใช่แล้วไม่ใช่คน
แต่อะไรพี่
เสียงหัวใจพี่ดิ
พี่ เอ็ม โฟร์
โอ้โห
มันอยู่ใกล้น้อง
นึกว่าแล้ว
อุ้ย
นุกอ่ะมันดังเกิน เพิ่งจะสังเกต
หมู หมูเก้าศูนย์
มีอันนี้คนจริงอันนี้คนจริง
เฮ้ยมีคนพี่
อันนี้คนจริง อันนี้คนจริงไม่ได้โกหกเอาลง
อุ้ย
พี่เอเอาพี่เอ
พี่เอ็มอย่า
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปบน
โอ้โหขวา
พี่เอ็มอย่าเล่น
โบสถ์เดี๋ยวพี่ขึ้นไปโบสถ์เดี๋ยวพี่ขึ้นโบสถ์
มา
พี่พี่อย่าเล่นมุกเก้าศูนย์ดิผม
อย่างน้อยๆอุ้ย
ผมฮา
โอ้ยบนเขามี
นี่มีตัวชิดแล้วนะครับ เสียงมาชิดแล้วนะ
อ่า
กำเนิดเขากำเนิด
มันเจ็บมันเจ็บระเบิดเลยระเบิดเลยไอ้เหี้ยไม่ใส่สโคป
นั่นไงว่าแล้ว ตรงไหนอะพี่
เนี่ยหลังห้องน้ำหลัง
นกก็เจ็บ
ห้องน้ำ
Watch out!
อุ้ยโหเต็มหัวเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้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 ยอ้า
คนบนเขามี
อ้า
เอ้ยบนบนเขานี่คือเพื่อนเขาอะเนี่ยโอ้ปั๊มยาเสร็จโดนระเบิดต่อ
เออ
อืม
เออ เก็บรถก่อน ไปไม่ได้
ตัวชิดบ้านเราแล้วนะพี่
หน้าพี่มี
พี่ไปไปพี่เดิน
เฮ้ยบนโบสถ์มีตัวนึง ระวังด้วย
อุ้ยลูกซองเต็มหน้าเลยไม่น็อกเฮ้ยบั๊กเหรอ
ใช่
เฮ้ยผมยิงลูกซองเต็มหน้าเลยอะ
โอ้โหสองตัว
พีเอ็มพีเอ็มขับรถไปชุบพีเอ็มรู้ขับรถไปชุบ เอาว่างแต่ว่า
เอ็มเราไป เอ็มเราไป
ผมเมื่อกี้ผมน่าจะบั๊กอะพี่เมื่อกี้ผมยิงเขาเต็มหน้าเลยลูกซองอะ
มันจะไปดักที่ชุบไหม
เราไปก่อน
หรือจะไปชุบที่อื่นพี่เอ็ม
น่าจะไม่ทัน
โอ้โห
พี่เอ็มไปชุบที่อื่นเถอะ
มันไม่ทันหรอกมันไม่ทันหรอก
อีกที่หนึ่งมีพี่กัดกัดก้าดีกว่า
มันไม่ทันมันไม่ทันเชื่อพี่มันไม่ทันมันไม่ทัน
ไม่เราเราลงมาเราไม่มีของนะ
เออ ไม่เป็นไรให้มันดันมา
ก็บอกเดียวก็ยิงได้แล้ว
I'm recalling a teammate.
น้อง
โอ้ยเอาว่ะ
ยังก็รอดไปเอามันเลย
ถ้ายิง
รอดไปเอามันเลย
ไม่
ถ้ายิงไม่ได้ก็
ลงราคา
ใช่เหรอ
Thanks.
ถ้ายิงไม่ได้ก็เดี๋ยว
เอ็มแบง
เดี๋ยวพี่
พี่ร
ยิงให้
่อนไปเหรอ
รอดรอดไปเอา
พี่
รอดไปเอามันปะ มาดีกว่ารีกรุ๊ปดีกว่า
ร่อนไปเอามันเหรอ
regroup ดีกว่า
ได้
<laughs> กลับดีกว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ไป
Regroup ดีกว่า regroup ดีกว่า
พี่เอก็ไปหลอกเขา
พี่ออกออกไป
ไป
เขาจะไปอยู่แล้ว
ฟาร์มที่อื่นไหม
เออขับรถขับรถไปฟาร์มนี่ดีกว่า
เออนึกว่า
แป๊บหนึ่งพี่
สถานการณ์ไม่ค่อยดี
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกกูแตก
พี่เอ็ม
ไอ้คมเกิน
ผม พี่เอ็มผมเล่น
ออกซ้ายเลยพี่
ได้ครับ
พี่เอ็มผมเล่นไม่
เฮ้ยไม่ใช่ระวังเขา
เล่นไม่ได้แล้วเลยพี่
ทำไมอะ
จริงจังกันขึ้นมานิดนึงดิพี่จริงจังกันหน่อยดิ
ได้ได้ได้ เฮ้ยข้างหน้าระวังระวังนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้แม่งตกใจ
เตรียมทิมเตรียมทิมเตรียมทิม เฮ้ยขวาขวามีรถตามขวามีรถตาม
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
ระวังระวังระวัง
เขาซ้อม
ซ้อมเหรอพี่
มีนะมีปืนนะมีปืนนะ ฟังฟังฟังระวัง ฟังฟังฟัง
มึงก็มึงจริงจังเกินไปแล้ว
เอาเนี่ย แล้วก็ เฮ้ยมีรถมาทิมมีรถมาทิม
โอ
จริง้จังปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ย
ยิงนี่ไงโอ้โหมีรถมาทิมก็บอกอยู่ เข้าหัวเข้าตัวเข้าตัวเข้าหัวเข้าหัวเข้าตัว
พี่ติดฮา
เนี่ยพอจริงจังก็ไม่เชื่อซะแล้ว
ที่เดิมเลยมั้งเนี่ย ไอ้พวกชุดก๊อตเนี่ยแม่งตี้เดิมเลยเปล่าวะ
พี่เอ็มติดฮา สวยพี่
ล่างมันเนี่ยติดล่างนัก
มาแล้วมาแล้ว พี่เอ็มล็อกให้หน่อย
เออยิงโคบยิงโคบสวย
น้อยกว่านี้
เล่นขวาไว้เล่นขวาไว้เตรียมโคบได้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่คนละตี้หรือตี้เดียวกันปะคนละตี้ปะ
โอ้ยฟู
แต่
คุณตี้คุณตี้
เว้ย
โอ
แต่ใส่ชุด้
ย
ได้ฟู
แม่งเหมือนกันเลยสวัสดีพี่เจดด้วยครับผมแชร์พี่เจดด้วย
ฟูสัก
เนี่ยพอพอจริงจัง
ฟูสักที
มันขับรถจนจะถึงเราอยู่แล้วไอ้มัมไม่เชื่อมันหาว่าผมโกหก คือพอคนจริงจังมันก็ไม่เชื่อเว้ย
ก็พี่ปั่นหลายรอบแล้วอะ ก็พี่ พี่โกหกมาหลายรอบแล้วอะมันก็ไม่เชื่อไง
พี่โกหกแค่เรื่องเกมนั่นแหละส่วนเรื่องชีวิตจริงพี่ไม่เคยโกหกใคร ส่วนมากจะ
โอ้ยเนาะ
จริงใจตลอด
นกนกนกรำคาญพี่เอ็มป่ะครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ใจฟู
ไม่เหลือโอ้ยหยอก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 
เฮ้ย แหมน่ารักจริงๆเลยอ่ะขี้หยอกขี้เล่นซะด้วย
หยอกพี่
ศพพี่เออยู่ไหนวะ ไม่กล้าเข้าไปเก็บของเลยอ่ะ มีแค่ยูซี่กับอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ผมเห็นศพพี่แล้วผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยอ่ะ
มียูซี่กับเอฟสิบหก
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เก็บดีกว่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
โอ้โหสภาพ เออ
ปล่อยปล่อยไว้งั้นแหละ
ผมปล่อยให้มดเจาะเออไอ้ห่า แม่งอยู่เอพีเอฟสิบหก
พอบอกจริงจัง
ออกไปสู้กับเขาด้วย
เฮ้ยรถเรามันไม่มีน้ำมันนี่ แต่เหมือนจะมีน้ำมันอยู่ในนั้นอยู่
รถเขามีครับ
หนูเก็บมาแล้วน้ำมันอะ
โอเคโอเคครับ
เนี่ยรถอ๋อรถเขารถแต่ง
แต่เปลี่ยนรถเถอะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยจริงจังหน่อยเว้ย
ออนโดบอกว่าแล้วจ่าย damage อย่างต่อเนื่องครับตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนครับออนโด ออนโดตรงไหนวะ <laughs> ไอโดนี่มึงด่าไม่เอาทรงกูเลยนะเออนู้นดีกว่านู้นมีหลังคา
เอ้า โอ้ผมอยากรู้เลยเพื่อนโดพิมพ์ว่าอะไร
กูอะไรเอ็ม
<laughs>
ไอโด ไม่ไว้หน้ากูเลยอุ้ย
พี่แฟร์
เอาไงมัมเอาไงน้องมันยิง flare ยั่วเราแบบนี้อ่า
ได้หมดครับ ได้หมดได้หมด
เขาบอกว่าอยากจะเล่นบูบูบวกบวก จะให้ เดี๋ยวพี่มืดเราครับแม่เรียบร้อยไปแล้วครับพี่มืดเรา เฮ้ยเก็บอยู่นะไม่เก็บอยู่อย่าทิ่มนะอย่าทิ่มนะเล่นนี้
โอ๊ย
โอเคน้องจอดตรงนี้
เฮ้ยเต็มเลยพี่
โอ๊ย
เดี๋ยวพี่เล่นเนินนี้
มันมันโดดลงมาเก็บแล้วพี่
เอาปะ
ยิงเลยมัมยิงเลยมัม
น้องต้นหนึ่งครับ
ยิงได้ยิงเลย ไหลไปอีกก็ได้นะ
เนี่ยแหละตี้นี้แหละที่ยิงเราสโมกแล้วพี่น่าจะฉุบกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอก
วิ
พี่ล็อกไว้ให้ เฮ้ยอย่าน็อกนะ
ไม่น้องพี่ save ละ
น็อกสองน็อกสอง มัม พี่ต้องไปรับเอง
มันอยู่ตรงไหน
save แล้วพี่ผม save แล้วพี่เอ็ม
ไม่พี่จะไปรับเองเขาทิมไง
เฮ้ยโอ้โห
<laughs>
ทำไมไม่ได้ยิงใครเลย
ดักปาดน้องเขา ดักปาดแม่ง
เดี๋ยวจะทิมเลยเหรอ
เอาไม่ทิมแล้วจะทำไงอ่ะเขาชุบ
สะดุ้งเลยอ่ะ
ไปเลยพี่
กันน่ะ
เอาดิเอาดิ
มันน็อกแล้ว
น็อกสองเนี่ยเอ้ยเอาหลังหินหลังหิน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยไม่เอาแล้วไม่เอาเฮ้ย
อุ้ยน็อกพี่เอ็มมันน็อกมันน็อก
เดี๋ยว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  ขึ้นดิ
โอ้โหจะตายแล้ว
ถ้าน็อกงี้ก็ขึ้นดิ
พี่เอ็มจะเอาแต่ฝั่งผมเข้า damage อย่างเดียวเลย
แล้วทีมต่อเนื่องนะจังหวะนี้ทีมต่อเนื่องหรือเปล่านะโอ้โหปืนลั่น
กูสวนล่วงเลยนะ
ขับรถมาช้าจังหวะนี้
ไอตัวที่น็อกเนี่ยเอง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 เลยเองเติมยาเลยอะไรเลยเดี๋ยวพี่เอ้าไม่
ส่วนล่วงเฉย
เน็ต
เติมอ่ะ เดี๋ยวพี่เล่นเอง
เน็ตได้เน็ตเน็ตได้เอ้ยหลังประตูเอ็มหลังประตู
อย่าง
หลังประตูไหนพี่
หลังประตูขวาขวาขวา
ขวาพี่บ้านขวา
เนี่ยเหรอหลังประตูเนี่ยเหรอ
รอปาดอยู่ใช่ใช่วิ่งเข้าไปแล้ว
ระเบิดเข้าไปได้นะ
เฮ้ยเยี่ยวบนหลังคาเอ้า
โอ๊ย เนี่ยไอ้ม่วงเนี่ย
มันขึ้นไปบนหลังคา
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยดักปาดเนี่ยตัวตัวพีเกมตัวพีเกม
ใช่ใช่
เอาดันคนเดียวด้วยนะสองนะ
แล้วเดินสามว่ะเดินสาม
เดินสอง
หนูไม่ไหว
โอ้โห เฮ้ย
พี่เอ็ม
เฮียมันขึ้น
แพงไหมคะ
เมื่อกี้พี่แบบ
หลังคาตรงนี้อ่ะมันขึ้น
ไม่ขึ้นได้ตรงเนี้ย
โอ้ไม่รู้มันขึ้นได้อ่ะ
ฉันมา
ขึ้นยังไงวะตรงนั้นอ่ะ ไม่คิดเลยด้วยว่าขึ้นได้ตรงนั้นอ่ะเพราะว่าผมเคยคิดจะขึ้นแล้วมันขึ้นไม่ได้